ชนแสงธรรมมาก สุดๆ ปรับเข้ากับยุคแล้วก็สมัยมากๆ ให้ดู detail ก่อน นี่เฟกที่เขาเรียนเทคนิคแบบฮอลลีวูดมาเลย
อ่า
ใช่แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยทำหัวล้านแบบละเอียดมากใช้เวลาแบบเกือบ2
เออ
ชั่วโมง คิ้วนะคะการคัดเบ้าตาที่แบบ cut crease เลย อันนี้แสดงว่า cut crease นะคะคือการคัดตา2ชั้นอายไลเนอร์ยาวลายด่างวาดกระจับปาก แล้วก็แก้มอมชมพูเนาะดังนั้นเขาถึงบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เพราะว่าถ้าเราต้องไปนั่งเถียงกันว่าแหมฉันนั่งบินเครื่องบินไปเนี่ยไม่เห็นจะมีเทวดาหรือว่าวิมานอะไรอยู่บนเมฆเลยเสาเข็มลงไปเนี่ย
อ่า
20-30 เมตร ยังไม่เห็นเจอนรกเลยนึกออกปะดังนั้นเราจะไม่เถียงเรื่องนี้กันเพราะมันเป็นเรื่อง
ทำไมไม่เจอนรก เออ
อภินิหารเนาะเราจะคุยด้วยเรื่องเหตุและผลว่าสุขก็อยู่ในอกนรกก็อยู่ในใจนะคะ
เป็นเรื่องไม่เกินความคาดหมายของการแต่งตัวล้อเลียนในวันhalloween แล้วปรากฏศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยแหละนะของพุทธศาสนิกชนถูกเอาไปแต่งล้อเลียนอ่ะถ้าเกิดในต่างประเทศก็คงไม่มีดราม่าอะไรแต่อันเนี้ยคือประเทศไทยยังไงยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วมาดูรายละเอียดกันซิว่าครั้งนี้จะติดคุกไหมเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจแหมเข้าประเด็นกันเลยนะครับวันนี้มีคนแต่งตัวเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ่ายลงของน้องนัทสะบัดแปรงนะเป็นฉายาเขาเป็นข่าวฮือฮาในโซเชียลมากคนเข้ามาดูกันแล้วก็ด่าทอกันรายละเอียดเป็นยังไงก็คือกรณีของคุณนัทสะบัดแปรง beauty blogger ชื่อดังแปลงโฉมรับวันhalloween 2021 สะบัดแปรงลุคแต่งตัวแต่งเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระสงฆ์สอนธรรมะเลยนะแต่งเป็นพระสงฆ์สอนธรรมะเลยนะโดยคุณนัทเนี่ยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นใน IG เอาไว้นะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายแบ่งออกเป็น2ด้านคือชื่นชมในความกล้าคิดต่างอันหนึ่งชื่นชม2แน่นอนว่าไม่เหมาะสมและต่อต้านทั้งนี้คุณนัทได้แชร์ไอเดียแต่งหน้าลุคhalloween ในช่อง YouTube ด้วยแต่งไปเล่าไปตอนพระสงฆ์สอนธรรมะ #Halloween Look พร้อมทั้งได้ชี้แจงว่านัทไม่ได้กล้าทำอะไรทั้งนั้นมองในแนวคอนเซปต์ของงานนี้นัททำทุกศาสนาที่นัทหาข้อมูลได้แต่งไปเล่าไปมองแบบเปิดใจดูด้วยความศรัทธาศักดิ์สิทธิ์แก่นคำสอนไม่ได้เปลี่ยนเลยจากการที่มีคนทาแต่งตัวเป็นพระทำขนมพระเครื่องหรือเอาประหลัดขิกมาเป็น prop แต่งบ้านยึดที่หลักธรรมคำสอนอะไรคือทางพ้นทุกข์กระเทยก็พยายามอธิบายไปนะคนจะฟังไม่ฟังก็อีกเรื่องหนึ่งนะเธอบอกว่าเธอมีหลายลุคมากไม่ว่าจะเป็นลุคพระแม่กาลีเจ้าแม่กวนอิมพระเยซูลุคANUBISอันนี้ของอียิปต์นะเทพอียิปต์ก็มาเว้ยล่าสุดนะครับกรรมาธิการศาสนาต้องการที่จะเรียกคุณนัทสะบัดแปลงเข้ามาชี้แจงปมแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ซึ่งเรื่องนี้ทำให้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างมากนะจริงๆกรรมาธิการตามกฎหมายไม่ไปก็ไม่ได้มีโทษทางอาญาเลยนะโดยเฉพาะเอกชนไม่แน่ใจว่าใช่หน้าที่หรือเปล่านะล่าสุดนะครับทาง คุณเพชรวัฒน์วรรณพงศ์สิริกุลรองประธานกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเตรียมนำเรื่องของกรณีของคุณนัทสะบัดแปลงเนี่ยเข้าหารือในอนุกรรมาธิการพุทธศาสนาก่อนจะขอมติคณะกรรมาธิการเพื่อเรียกคุณนัทนิสามณีและสำนักพระพุทธศาสนาเข้ามาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการต่อไปโดยหากพบว่ายูทูบเบอร์รายดังกล่าวมีความผิดเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 208 ที่ระบุว่าผู้ใดแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นพระภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชในศาสนาใดโดยมิชอบเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นบุคคลเช่นว่านั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นเลยต้องถามว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยในมุมมองของทนายเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแน่นอนครับผมคนรุ่นใหม่ผมพร้อมจะเปิดรับแต่งมามันรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่พระสงฆ์เห็นนัทสะบัดแปรงมันแต่งมามันรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่พระสงฆ์ดูยังไงก็ไม่กราบไหว้รู้เลยว่าเป็นลุค halloween ทีนี้จะมาบอกว่าผิด 208 ประมวลกฎหมายอาญาผมว่าห่างเยอะแต่แน่นอนว่าคนอีกยุคนึงหรือว่าคนที่เห็นต่างอาจจะมองว่าทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมแต่ความเหมาะสมไม่เหมาะสมมันไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะก็ถ้ามันไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่เหมาะสมไม่เหมาะสมนั่นคือความชอบของใจเราเองอ่ะผมเปิดรับผมก็ศาสนาพุทธแต่ผมก็เปิดรับถ้าเกิดเขาไปทำรูปอื่นที่มันดูเสื่อมค่าหรือด้อยเกียรติของศาสนาพุทธเนี่ยนั่นอีกเรื่องนึงอันนี้แค่แต่งตัวเองแหมทีประหลัดขิกยังกราบไหว้กันได้เลยในสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่มักจะคิดอะไรใหม่ๆไปตามยุคตามสมัยและส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยนับถืออะไรกันเท่าไหร่เลยมีที่มาของคำว่าการนับถือตัวเองมีความคิดอย่างไรกับคำพูดนี้คือการนับถือตัวเองนั่นแปลว่ายึดตัวเองเป็นที่ตั้งไงนี่ก็เป็นหลักจริงๆแล้วฝรั่งหลายๆคนเขาก็ไม่ได้มีศาสนานะศาสนาที่จะไปบังคับให้เขาต้องนับถือเนี่ยมีอยู่ไม่มากส่วนใหญ่จะให้อิสระศาสนาพุทธไม่นับถือก็ไม่เป็นไรก็ยังให้ออกไปอยู่คริสต์ได้คริสต์ก็มาพุทธได้ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วจากข่าวเพิ่งทราบมาว่าการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายด้วยอยากให้ทนายขยายข้อกฎหมายข้อนี้หน่อยว่าผิดอะไรยังไงก็อย่างที่บอกครับถ้าดูแล้วเข้าใจว่าเป็นพระและแอบอ้างเป็นพระอันนั้นโดนจับแต่นี่ดูยังไงก็ไม่ใช่พระเพราะงั้นไม่ผิดอยู่แล้วจริงๆเรื่องนี้เนี่ยถ้ากรรมาธิการศาสนามั่นใจว่าเป็นพระก็ต้องไปแจ้งความแล้วนี่ตัวเองก็ยังไม่มั่นใจเลยและอีกอย่างดูในข้อกฎหมายอ่ะมันต้องเข้าใจว่าเป็นพระนะนอกจากผิดกฎหมายและการกระทำเช่นนี้อาจก่อให้เกิดปัญหาอะไรต่อสังคมในภายภาคหน้าหรือไม่แต่อันนี้ต้องระวังนะแม้ไม่ผิดกฎหมายแต่มันเซนซิทีฟมากไปทำบนความเชื่อของคนอื่นบางคนที่เขาศรัทธามากๆแล้วคุณไปแต่งล้อเลียนอย่างนี้คุณโดนกระทืบได้นะกฎหมายไม่ผิดแต่กติกาสังคมมีตีนไว้กระทืบอยู่เพราะงั้นนัทสะบัดแปลงจะทำอะไรต้องระวังหน่อยเมืองไทย sensitive สำหรับคนไทยแต่ฝรั่งจะทำอะไรทำได้หมดต่างคนต่างความคิดและไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการกระทำอะไรที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอีกอยากให้ทนายช่วยแนะนำถึงความคิดตามยุคสมัยว่าสมควรไปทิศทางใดได้บ้างอย่างแรกเลยจะทำอะไรมึงอย่าให้ไปเดือดร้อนคนอื่นอย่างที่สองอย่าเอาความเชื่อศรัทธาคนอื่นมาล้อเล่นสังคมไทยอ่ะไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่มันก็ตีกันตายแล้วใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเอาศาสนาซึ่งเป็นความเชื่อของพ่อแม่ด้วยและของลูกด้วยไปล้อเนี่ยบางคนเขารับไม่ได้ระวังไปเจอดักกระทืบเอานะเพราะงั้นต้องระวังนะแม้ไม่ผิดกฎหมายแต่มันไม่ถูกใจคนไปบอกว่าเป็นของปลอมของเท็จอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยไปแตะไม่ได้เลยสำหรับสังคมไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างมีกติกาตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครับเอาแล้วนะครับสำหรับกรณีของนัทสะบัดแปลงก็ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่ากล้าทำก็ต้องกล้ารับว่ามันเป็นกระแส แต่กระแสตัวนี้จะทำให้นัทสะบัดแปรงถึงขั้นต้องติดคุกหรือไม่ มารอดูสังคมไทยจะบีบยังไงต่อสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครก็ชอบกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับ ไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ